สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาศึกษาการเคลื่อนที่นะคะการเคลื่อนที่ในแนวตรงจะเกี่ยวข้องกับปริมาณการกระจัดความเร็วความเร่งการเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงตัวแล้วก็วัตถุตกอย่างอิสระ การกระจัด displacement นะคะให้สังเกตการเคลื่อนที่ของรถยนต์นะคะ แล้วก็การเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าการหรือว่าการเลื่อนตำแหน่งของวัตถุนะคะ อันนี้เป็นการเคลื่อนที่ในหนึ่งมิตินะคะ ปริมาณต่อไปนะคะก็คือการกระจัดแล้วก็ระยะทาง ให้สังเกตจุด A จุด B นะคะ แล้วก็จะมีเส้นทางการเคลื่อนที่อยู่สามเส้นทางเส้นทางที่หนึ่งที่สองและที่สาม เราสังเกตนะคะว่าระยะทางนี้จะมีอยู่ทั้งหมดเลยก็คือสามเส้นทางทั้งหนึ่ง สองและสามส่วนการกระจัดนะคะจะมีเฉพาะเส้นทางที่สามถ้าเราดูแล้วนะคะเราจะเห็นว่าเส้นทางที่สามเป็นเส้นทางที่สั้นที่สุดนะคะที่ลากจากจุดเริ่มต้นก็คือจุด A ไปยังจุด B นะคะเป็นเส้นตรง ทีนี้ในส่วนของเรื่องของความเร็วนะคะความเร็วหรือว่า velocity แล้วก็อัตราเร็ว speed ถ้าเราดูแล้วนะคะก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าปริมาณทั้งสองนี้นะคะเราจะใช้แทนกันไม่ได้นะคะเพราะว่าความเร็วนี่เป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงการกระจัดส่วนอัตราเร็วเป็นการเปลี่ยนแปลงระยะทาง ความเร็วเฉลี่ยนะคะก็จะหาเอา การกระจัดนะคะทั้งหมดต่อด้วยเวลาทั้งหมดส่วนความเร็วขณะใดขณะหนึ่งนะคะเราก็จะ take limit ก็คือเอาจุดณจุดนั้นนะคะที่เราคิดมาคำนวณ ให้นักเรียนสังเกตนะคะกราฟระหว่างการกระจัดแล้วก็เวลานะคะก็จะมีจุด P กับ Q นะคะถ้าเราต้องการหาค่าความเร็วเฉลี่ยนะคะเราสามารถที่จะหาได้ดังสมการนะคะก็คือ v เฉลี่ยเท่ากับ delta x นะคะส่วนด้วย delta t หรือว่า x สองลบ x หนึ่งส่วนด้วย t สองลบด้วย t หนึ่งนะคะซึ่งก็คือค่าความชันของเส้นตรง พี คิว นั่นเองนะคะ ส่วนความเร็วขณะใดขณะหนึ่ง สังเกตจุด P กับจุด Q นะคะ ถ้าเราต้องการหาความเร็วขณะใดขณะหนึ่งนะคะก็คือเราสามารถหาได้โดยการใช้เส้นสัมผัสของความชันก็คือหา slope นะคะ ของกราฟการกระจัดณเวลาที่เราพิจารณา ส่วนในตัวอย่างนะคะอันนี้ให้นักเรียนไปศึกษานะคะแล้วก็ทำมาเป็นการบ้านส่งนะคะในเรื่องของค่าความเร่ง ความเร่งนี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงความเร็วนะคะนั่นเองความเร่งเฉลี่ยสามารถหาได้โดยเราใช้ค่าความชันของกราฟระหว่างความเร็วแล้วก็เวลา ส่วนความเร่งขณะใดขณะหนึ่งนะคะก็คือเป็นการหาความเร่งนะคะณจุดใดจุดหนึ่งนั่นเองหรือว่า เดลต้า V ส่วนด้วยเดลต้า T นะคะซึ่งความเร่งเราจะแบ่งเป็นสองอย่างก็คือค่าความเร่ง acceleration นะคะ เมื่อ a มากกว่าศูนย์ กรณีนี้ก็คือวัตถุเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆนะคะ อีกอันนึงนะคะคือค่าความหน่วง ค่า a จะน้อยกว่าศูนย์ กรณีนี้นะคะก็คือกรณีที่วัตถุลดความเร็วลง อย่างเช่นการเบรกรถนะคะ การเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงที่นะคะ สังเกตกราฟ นักเรียนจะเห็นว่านะคะ เส้นกราฟจะเริ่มต้นที่ วี ศูนย์ วี ศูนย์ ก็คือค่าความเร็วเริ่มต้นนั่นเองนะคะ สมการที่ใช้ v เท่ากับ วี ศูนย์ บวกด้วย at นะคะ อันนี้คือสมการนะคะ ในการเคลื่อนที่ในแนวตรงทั้งหมด สมการที่หนึ่ง v เท่ากับ u บวกด้วย at v คือค่าความเร็วปลาย u คือความเร็วเริ่มต้นนะคะ a คือค่าความเร่ง และ t ก็คือเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ สมการที่สอง s เท่ากับ ut บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง at ยกกำลังสอง s ก็คือการกระจัดนะคะ อันที่สาม v ยกกำลังสองเท่ากับ u ยกกำลังสองบวกด้วย สอง เอ เอส นะคะ v ยกกำลังสองตัวนี้คือความเร็วปลายนะคะ u คือความเร็วต้น s ก็คือการกระจัดนั่นเอง ต่อไปนะคะ กรณีที่วัตถุตกอย่างอิสระ การตกอย่างอิสระของวัตถุในชีวิตประจำวันนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น การหล่นของผลไม้นะคะ จะเกี่ยวข้องกับค่าความเร่งโน้มถ่วงของโลก ซึ่งมีค่าเท่ากับ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง สมการที่ใช้นะคะ ก็จะคล้ายๆกับสมการการเคลื่อนที่ในแนวราบ แตกต่างเฉพาะตัว A กับตัว G นะคะ G ก็คือค่าความเร่งโน้มถ่วง มีค่าเท่ากับ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้นะคะ ประจุแรงและสนามไฟฟ้า แรงคูลอมนะคะ อนุภาคโปรตอน นิวตรอน อิเล็กตรอนนะคะ แล้วก็กฎของคูลอมมีสามข้อนะคะ แล้วก็ อันนี้คือภาพของคูลอมนะคะ ตัวอย่างเกี่ยวกับกฎของคูลอมนะคะ แล้วก็ ตัวอย่างการคำนวณนะคะ อันนี้คือแรงคูลอมสนามไฟฟ้านะคะ E เท่ากับ F ส่วน Q นะคะ สนามไฟฟ้าของจุดประจุต่อประจุทดสอบ ค่ะนี่ตัวอย่างที่นำเสนอนะคะ กฎของเกาส์ นี้ใช้ในการหาสนามไฟฟ้าและตำแหน่งต่างๆนะคะ ที่แตกต่างจากการใช้กฎของคูลอมนะคะ จะมีฟลักซ์ไฟฟ้านะคะ ฟลักซ์เท่ากับ อี เอ นะคะ คือจำนวนเส้นแรงไฟฟ้าที่ผ่านผิวผิวหนึ่งนะคะ E คือสนาม A คือพื้นที่นะคะ เวกเตอร์พื้นที่ผิวนะคะ ชนิดของพื้นที่ผิวมีผิวเปิดนะคะ แล้วก็ผิวปิดนะคะ แล้วก็นี่คือฟลักซ์ของแม่เหล็ก ผิวเกาเซียนนะคะ กฎของเกาส์ นี้ ตัวอย่างนะคะ ในการคำนวณในเรื่องของกฎของเกาส์นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาศึกษาการเคลื่อนที่นะคะการเคลื่อนที่ในแนวตรงจะเกี่ยวข้องกับปริมาณการกระจัดความเร็วความเร่งการเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงตัวแล้วก็วัตถุตกอย่างอิสระ การกระจัด displacement นะคะให้สังเกตการเคลื่อนที่ของรถยนต์นะคะ แล้วก็การเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าการหรือว่าการเลื่อนตำแหน่งของวัตถุนะคะ อันนี้เป็นการเคลื่อนที่ในหนึ่งมิตินะคะ ปริมาณต่อไปนะคะก็คือการกระจัดแล้วก็ระยะทาง ให้สังเกตจุด A จุด B นะคะ แล้วก็จะมีเส้นทางการเคลื่อนที่อยู่สามเส้นทางเส้นทางที่หนึ่งที่สองและที่สาม เราสังเกตนะคะว่าระยะทางนี้จะมีอยู่ทั้งหมดเลยก็คือสามเส้นทางทั้งหนึ่ง สองและสามส่วนการกระจัดนะคะจะมีเฉพาะเส้นทางที่สามถ้าเราดูแล้วนะคะเราจะเห็นว่าเส้นทางที่สามเป็นเส้นทางที่สั้นที่สุดนะคะที่ลากจากจุดเริ่มต้นก็คือจุด A ไปยังจุด B นะคะเป็นเส้นตรง ทีนี้ในส่วนของเรื่องของความเร็วนะคะความเร็วหรือว่า velocity แล้วก็อัตราเร็ว speed ถ้าเราดูแล้วนะคะก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าปริมาณทั้งสองนี้นะคะเราจะใช้แทนกันไม่ได้นะคะเพราะว่าความเร็วนี่เป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงการกระจัดส่วนอัตราเร็วเป็นการเปลี่ยนแปลงระยะทาง ความเร็วเฉลี่ยนะคะก็จะหาเอาการกระจัดนะคะทั้งหมดต่อด้วยเวลาทั้งหมดส่วนความเร็วขณะใดขณะหนึ่งนะคะเราก็จะ take limit ก็คือเอาจุดณจุดนั้นนะคะที่เราคิดมาคำนวณ ให้นักเรียนสังเกตนะคะกราฟระหว่างการกระจัดแล้วก็เวลานะคะก็จะมีจุด P กับ Q นะคะถ้าเราต้องการหาค่าความเร็วเฉลี่ยนะคะเราสามารถที่จะหาได้ดังสมการนะคะก็คือ v เฉลี่ยเท่ากับ delta x นะคะส่วนด้วย delta t หรือว่า x สองลบ x หนึ่งส่วนด้วย t สองลบด้วย t หนึ่งนะคะซึ่งก็คือค่าความชันของเส้นตรง พี คิว นั่นเองนะคะ ส่วนความเร็วขณะใดขณะหนึ่ง สังเกตจุด P กับจุด Q นะคะ ถ้าเราต้องการหาความเร็วขณะใดขณะหนึ่งนะคะก็คือเราสามารถหาได้โดยการใช้เส้นสัมผัสของความชันก็คือหา slope นะคะ ของกราฟการกระจัดณเวลาที่เราพิจารณา ส่วนในตัวอย่างนะคะอันนี้ให้นักเรียนไปศึกษานะคะแล้วก็ทำมาเป็นการบ้านส่งนะคะในเรื่องของค่าความเร่ง ความเร่งนี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงความเร็วนะคะนั่นเองความเร่งเฉลี่ยสามารถหาได้โดยเราใช้ค่าความชันของกราฟระหว่างความเร็วแล้วก็เวลา ส่วนความเร่งขณะใดขณะหนึ่งนะคะก็คือเป็นการหาความเร่งนะคะณจุดใดจุดหนึ่งนั่นเองหรือว่า เดลต้า V ส่วนด้วยเดลต้า T นะคะ ซึ่งความเร่งเราจะแบ่งเป็นสองอย่าง ก็คือค่าความเร่ง acceleration นะคะ เมื่อ a มากกว่าศูนย์ กรณีนี้ก็คือวัตถุเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆนะคะ อีกอันนึงนะคะคือค่าความหน่วง ค่า a จะน้อยกว่าศูนย์ กรณีนี้นะคะก็คือกรณีที่วัตถุลดความเร็วลง อย่างเช่นการเบรกรถนะคะ การเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงที่นะคะ สังเกตกราฟ นักเรียนจะเห็นว่านะคะ เส้นกราฟจะเริ่มต้นที่ วี ศูนย์ วี ศูนย์ ก็คือค่าความเร็วเริ่มต้นนั่นเองนะคะ สมการที่ใช้ v เท่ากับ วี ศูนย์ บวกด้วย at นะคะ อันนี้คือสมการนะคะ ในการเคลื่อนที่ในแนวตรงทั้งหมด สมการที่หนึ่ง v เท่ากับ u บวกด้วย at v คือค่าความเร็วปลาย u คือความเร็วเริ่มต้นนะคะ a คือค่าความเร่ง และ t ก็คือเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ สมการที่สอง s เท่ากับ ut บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง at ยกกำลังสอง s ก็คือการกระจัดนะคะ อันที่สาม v ยกกำลังสองเท่ากับ u ยกกำลังสองบวกด้วย สอง เอ เอส นะคะ v ยกกำลังสองตัวนี้คือความเร็วปลายนะคะ u คือความเร็วต้น s ก็คือการกระจัดนั่นเอง ต่อไปนะคะ กรณีที่วัตถุตกอย่างอิสระ การตกอย่างอิสระของวัตถุในชีวิตประจำวันนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น การหล่นของผลไม้นะคะ จะเกี่ยวข้องกับค่าความเร่งโน้มถ่วงของโลก ซึ่งมีค่าเท่ากับ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง สมการที่ใช้นะคะ ก็จะคล้ายๆกับสมการการเคลื่อนที่ในแนวราบ แตกต่างเฉพาะตัว A กับตัว G นะคะ G ก็คือค่าความเร่งโน้มถ่วง มีค่าเท่ากับ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้นะคะ